สวัสดีครับอยู่กับผม NoteSecret นะครับ ก่อนหน้านี้เพิ่งผ่านบทที่ เพิ่งผ่านบทที่เจ็ดไปนะครับ อันนี้ผมผ่านบทที่แปดเรียบร้อยแล้วนะครับ บทที่แปดเป็นบทที่ง่าย สำหรับผมมากนะครับผมก็คือ ยากอย่างเดียวคือเติร์ตีมอนนะวุ่นวายนิดนึงก็คือแบบมอนมัน มันจะมีช่วงที่มอนตีแรงกับช่วงที่มอนเอ่อ ตีแบบว่า ช้ามากนะครับผม พวกตัวยิงไกลที่เคยบอกเทคนิคไปเมื่อคลิปไอ้แคสดอมนะครับ แมงป่อง คือแบบบางทีมันก็ยิงซะไวเลย บางทีแบบไอ้ตัวยิงไกลก็ยิงซะ ช้าเลยกว่าจะง้างยิงแต่ละลูกนะก็สบายผ่านมาแบบชิวๆอ่ะ ก็ หลายๆคนน่าจะสงสัย ว่า ไอ้บอสตัว บทที่แปดเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะ อันนี้ผมบอกตามตรงว่าผมอะ อาจจะเล่นไม่เหมือนใคร เออ คือ คือผมอาจจะเล่นไม่เหมือนใคร เพราะผมเล่นแบบไม่มีหลักการเลยเว้ย ไอ้บอส อ่า บอสตัวสุดท้ายไอ้พาสมานะครับผม ไอ้ที่เป็น นักดาบ อ่า ที่มาสู้กันนะครับผม ตอนท้ายเนี่ย ตัวสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ อ่านะ หลายคนอาจจะแบบมีหลักการมีอะไรอย่างเงี้ย แต่คือ ผมไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูกันนะครับผมว่าผมผ่านแบบไหนนะครับผมอาจจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบ มันแนะนำทีมแล้วกันนะ แนะนำทีมที่ผมใช้ผ่านดีกว่านะครับผม อ่ะ อ่ะ มาเริ่มแนะนำทีมกันเลยดีกว่านะครับ ทีมที่ผมใช้ผ่านนะครับ ตัวแรกแน่นอนเดโลนเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะ ไม่มีอะไรอัปเดตใหม่ อ่า ส่วนตัวที่สองครับผม ไอรีนนะครับ เนี่ยมีแหวนกับสร้อยมานะ น่าจะเป็น น่าจะสร้อยนะที่ผมได้อัปเดตมานะครับ นี่โคตรเท่นะครับผม ใส่ครบเซตเลย เพิ่มความเสียหายศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อไปคือคารินนะครับผม เหมือนเดิมเป๊ะกับคลิปก่อนๆนะ เพราะมันแบบ เวลาผ่านด่านอะไรสักด่านเนี่ย ผมจะผ่านแบบรัวๆรัวๆรัวๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า ก่อนหน้านี้ อ่ะ ก่อนจะถึงพาสมา ก็ใช้กิลลาฮานนะครับผม ไอ้บอสเซเบรัสสามหัว เออ ไอ้ที่เฝ้าประตูนะครับ ก่อนที่จะมาถึง พาสมาเนี่ย เราจะใช้กิลลาฮานนะครับผม ในการ ในการ เอ่อ ไอ้นี่เผาไหม้ เออ แล้วก็ใช้เดโลนเป็น damage หลักครับ อีวานแทงก็คือเหมือนเหมือนกับนี่ฮะ ไม่ต้องหลบอะไรทั้งนั้นแหละ คือแบบหลบแค่ skill ไอ้ ที่มันเหมือนจะทำท่าหอนแล้วมีไฟลงมานะครับ ก็แค่นั้นเองนะ อ่ะ ตัวสุดท้ายครับแท้งครับ ที่ผมใช้ชอบมากเลยนะ ผมยิ่งใช้ยิ่งชอบนะครับ อีวานนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคงจะอัพให้เป็น สามสิบ สามสิบหก เร็วๆนี้นะ ใกล้ๆแล้วมีอยู่สี่สเก็ตแล้ว เดี๋ยวก็ซื้อเอานะครับ ซื้อบี้ ใช้บี้ซื้อสเก็ตเอา เพราะเพิ่งเปิดได้ในตู้นะ มันก็จะมีให้ใช้บี้ซื้อ แล้วก็ ลงดันในดันสเก็ตนั่นนะเออแล้วก็ไปซื้อนะครับผม อ่ะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับทีม ที่ผมใช้นะ อ่า แล้วก็ master นะครับเหมือนเดิมสิบห้า สิบห้า ห้า สิบห้า สามสิบห้านะครับเป็นป้องกันนอกนั้นเป็น พลังโจมตีแต่ที่จริงมัน <laughs> อย่างที่บอกมันอันล่างก็ได้นะแต่คือแบบผมก็เอาให้เดโลนแล้วกันผมว่าเดโลนมันทำ damage ได้แรงดีนะครับตัวอื่นเป็นแค่ตัว sup เดโลนเท่านั้นแหละเออ อันนี้ในมุมมองผมนะอ่าประมาณนั้นนะ โอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากครับคลิปนี้เราจะไปแบบไวๆเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผม มาตอนแรกผมลองใช้ลาเชลนะแต่มันไม่ work มันไม่ได้ไม่ work มัน ขอลาเชลยังไม่ได้ทำนะครับอ่ะนี่ผมก็เล่นเลยผมเล่นแต่คารินนะผมบอกเลยว่าผมเล่นแต่คารินจริง อ่ะดู ดูว่าผมเล่นยังไงมันไม่มี mechanic อะไรทั้งนั้นนะผมเล่นแบบนี้แหละ ผมเล่นแบบนี้มาตั้งแต่สมัย ง่ายอาฆาตจู่โจมอ่ะอาฆาตจู่โจมปุ๊บก็ดึงกลับอ่ะแล้วก็ปล่อยไปตีต่อครับเราเน้นตะลุมบอลนะเป็น นักดาบอะไรฮะเราไม่สนใจฮะเรา เน้นยำใหญ่ใส่อย่างเดียวนี่ฮะเดี๋ยวลงตีไปเลือดหลงเลือดไหลอะไรไม่สนใจอ่ะไอรินตายตายไปไม่ไม่สนใจอาฆาตจู่โจมฮะ อ่าก็ปล่อยเหมือนเดิมโอเค นี่ฮะอาฆาตจู่โจมไอที่ไอรินตายเนี่ยไอรินไม่ได้ตายเพราะว่าเลือดไหลหรืออะไรนะครับไอรินตายเพราะว่า ไอ skill ที่มันโดดสับอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อันเนี้ยที่มัน buff นะครับโดดสับ เดี๋ยวมันจะไอ skill แรกอะ skill เนี้ย เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอมันใช้ปุ๊บมันจะโดดมาสับนั่นฮะสับอีวานฮะเห็นไหม อ่ะพออาฆาตจู่โจมฮะก็เอาออกฮะ ชุบได้ก็ชุบครับ อ่ะกดอัศวินซะหน่อยอัศวินน้อย สัตว์เลี้ยงเรานั่นเองนะครับกดไป นี่ครับแล้วเนี่ยตีไปเรื่อยๆฮะ อ่ะแทงอีวานอ่ะอีวานตายอ่ะอีวานตายได้ยังไง อีวานตายก็ไม่เป็นไรครับเพราะคารินเราฮิว อ่า สิ่งที่ต้องระวังมีอย่างเดียว อย่าให้พาร์ทมาโดดสับ คารินตายในฮิตเดียวมีแค่นี้จริงๆถ้าพาร์ทมาโดดสับคารินตายในฮิตเดียวทุกอย่างจะจบทันทีฮะเพราะเราไม่มีตัวที่จะมาชุบกับฮิวแล้วอ่ะอันนี้เหลือแค่เดโลนไม่เป็นไรก็ฮิวเดโลนไป อ่ะนี่ลากลากออกมาลากเดโลนออกมาเดี๋ยวจะโดน skill มันตายซะก่อน นี่ฮะก็ฮิวจนชุบได้อ่ะ ฮิวก็ใส่ skill จนชุบได้อ่ะชุบได้ก็ตีต่อฮะลุมกันต่อ อ่ะดูฮะ แล้วทำไงเลือดหลงเลือดไหลอะไรยังไงก็ปล่อยไปเดโลนจะตายไหม อ่าสุดท้ายไม่ตายฮะนี่ผมกดฮิวรออ่ะเห็นไหม อ่าอาฆาตจู่โจมมาอาฆาตจู่โจมมาก็ปล่อยอาฆาตจู่โจมก่อนอ่ะแล้วก็ปล่อยอัศวินเข้าไปฮะแล้วก็ฮิวฮะ เนี่ยผมเล่นแค่นี้จริงๆนะเจอพัดมา อืมแต่เอาตัวก็เอาตัวผสมผสมที่จริงจะเอา damage สามตัวมาก็ได้นะแต่ผมเอาผสมผสมไงคือแบบว่าเอาให้อีวานเป็นตัวรับ damage หลักคือมันมีแท้งอยู่ในนั้นนะครับแต่คือ เราก็แบบ เราจะยัด damage สามตัวก็ได้แต่ว่ามันจะมีตัวที่ที่จริงควรควรเอามาลงอย่างยิ่งนะครับคือตัว แคร์ เพราะว่าสังเกตไหมมันมี buff ดูดเลือดมั้งกับ buff อะไรเนี่ยแหละ buff เลือดหรืออะไรเนี่ยแหละผมก็ไม่เข้าใจ แต่คือ เนี่ยไอ้ buff เนี่ยเราเอาแคร์ลบลบได้ buff คง buff ขี้อะไรของมันเนี่ยถ้ามันโดดสับติดขี้นี่มันแรงนะ แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาครับผมเรามีคารินจุบได้ อ่าอาฆาตจู่โจมอาฆาตจู่โจม ไม่ต้องสนใจฮะเราก็ฮิวอ่ะเดโลนเนี่ยเดโลนยังไม่ยอมตายเลยนะครับเห็นไหม เออ เนี่ยยิ่งมีพวกยิงไกลโคเตสยิ่งสบายแต่ว่า พาร์ทมามันอาจจะโดดสับตัว ยิงไกลก็ได้นะแต่ไม่รู้ดิผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้มันเนี่ยมันโดดมันก็โดดสับแค่คารินอะไรพวกเนี้ย คือมันไม่ไม่เอ้ยมันโดดสับแค่ไอรินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มาโดดสับคาริน โดดสับอยู่รอบเดียวอ่ะแต่ก็ไม่ตายนะเพราะ ผมมั่นใจว่าคารินผมรับไหว ไม่ตายอยู่แล้วเพราะว่าเรา mastery เราก็ก็ให้เป็นป้องกันแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เน้นนวดไปเนี่ยนวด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 ไป เนี่ยนวดจนเหลือหกแสนแล้วคิดดูกัน เนี่ยอาฆาตจู่โจมก็ลากออกวงนิดเดียวลากง่ายอยู่แล้วสบายสบายครับ อ่ะก็ตีไปอ่ะไอรินตายตายแล้วไง น่ะเราใช้ชีวิตแบบแมลงสาบครับ <laughs> เฮลไฮด้าเรียกพวก นี่ก็บอกว่า ไอคลิปนี้คือแบบพูดไปก็แบบตลกตัวเองไปนะผมก็เล่นแบบนี้จริงๆนะไม่ไม่รู้จะไปเล่นยังไงอ่ะลากอะไรยังไงเนี่ยสุดท้ายก็ จบแล้วครับ อืม ไง แบบเนี้ยผมเล่นแบบนี้จริงๆนะไม่รู้ว่า ใครเล่นยังไงช่องไหนอะไรยังไงนะครับอาจจะใช้สกอตมาการเลือดไหลหรือเปล่าแต่เลือดไหลมันไม่แรงนะ เราก็เล่นแค่นี้แหละครับนวดเอา คือที่ตอนแรกผมลองราเชลราเชลสามสิบหกก็จริงแต่ราเชลไม่ได้อัพไอ ศักยภาพนะครับ ซึ่งศักยภาพสำคัญมากนะครับราเชลยังไม่ได้อัพอะไรเลยศักยภาพก็
Oh,
เลย
this is my mother's key.
มันไม่ไหวอ่ะมันไม่ถึกนะครับผมนี่อันนี้ก็
Speak quick.
ตาม cutscene ไป
You're an embarrassment.
อ่าเนี่ยครับสุดท้ายก็ผ่าน mission บรรลุล้มเหลวอะไรเดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลังครับไอ้ mission อันตรง ulti สี่ครั้งอะไรก็โอ้ช่างมันเถอะไว้ก่อนฮะไว้ค่อย ไว้ค่อยสนใจมันที่หลังไว้เกียร์แบกๆแล้วค่อยมา นี่ก็จบละข้ามมาบทที่เก้าแล้วครับผมบทสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ ก็ไม่รู้จะจบคืนนี้หรือเปล่านะก็เริ่มง่วงแล้วแหละอาจจะไปนอนก่อนนะครับผมก็ อ่ะหมดแล้วแหละ เนี่ยลาก็ก็ลาไปในวิดีโอเลยนะครับผม เนี่ยค้างนะปิดวิดีโอนะก็โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบาย